มะปรางเพลินพาฟินสวัสดีค่ะ อยู่กับหนูไม่ต้องกลัวอดไม่ตังหมดก็ตัวแตก วันนี้เรามากินร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะคะ ร้านนี้อยู่ตรงข้างโรงพยาบาลเซนทราลอสหรือสามแยกตลาดพูนทรัพย์นะคะ ชื่อร้าน Shinbi Bar นะคะ วันนี้ที่มะปรางสั่งจะเป็นชุดเซตนะคะ มีหมู3ชั้น เนื้อหมูแล้วก็ไก่นะคะ จะหมักด้วยซอสเกาหลีนะคะ ทางร้านจะจัดเป็นเซตให้นะคะ และจุดเด่นของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นชุดผักนะคะ ที่เราสามารถขอได้โดยไม่อั้นนะคะ ในเซตผักก็จะมีเห็ดนะคะ แล้วก็กระเทียมพริกหยวก ผักกาดเขียวนะคะ และมะปรางจะสั่งเพิ่มก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่นแล้วก็สาหร่ายค่ะ อันนี้เราต้องสั่งเพิ่มกับทางร้านนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็มาชิมข้าวญี่ปุ่นกันนะคะ จะบอกว่าข้าวเขานุ่มมากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ย่างหมู3ชั้นลงไปเลยจ้า เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ต้องย่างไฟต้องไม่แรงนะคะ เพราะถ้าแรงจะทำให้ไหม้ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตัดเลยค่ะ ตามขนาดที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็ปิ้งทั้งพริกหยวกทั้งเห็ดแล้วก็กระเทียมไปจะบอกว่าหอมมากๆ นี่เลยค่ะ มะปรางก็ทำการชำแหละน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ รอเนื้อหมูสุกนะคะ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากนะคะ ทางร้านจะมีซอสให้เลือก2ซอสนะคะ คือโคซูจังและคันจังค่ะ ถ้าถามมะปรางมะปรางก็จะบอกเลยว่าชอบทั้ง2รสชาติเลยนะคะ และที่เป็น signature ของร้านที่มะปรางชอบก็คือผักทางร้านสดมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะสไตล์การปิ้งย่างของมะปราง ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะคะว่าชอบทานแบบไหนนะคะมะปรางก็จะชอบแบบมีเดียมหน่อยนะคะ ไม่ต้องสุกมากนี่เลยค่ะ อ้ามค่ะ เป่าก่อนค่ะ เพราะมันร้อนมาก แล้วเราก็อ้ำน้องไปเลยค่ะมะปรางจะบอกว่ามันนุ่มมากหอมมากนะคะ นี่เลยค่ะ สีหน้าหน้าตาน่าทาน ถ้าเพื่อนๆชอบแนวปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะคะมะปรางขอแนะนำเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ ที่ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ ร้านเปิดช่วงเย็นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้กับมะปรางเพลินพาฟินด้วยนะคะ